สวัสดีค่ะ วิธีและขั้นตอนการฝึก Voice Acting by ครูแคลร์แนะนำอุปกรณ์ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ 1. เครื่องบันทึกเสียงหรือจะใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ หรือใช้โทรศัพท์อัดเสียงก็ได้นะคะ 2. โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันสำหรับอัดเสียง 3. กระดาษปากกาหรือดินสอสำหรับจดการประเมินผลท้ายบทด้วยตัวเองนะคะ วิธีฝึกขั้นตอนที่ 1 ให้กดบันทึกเสียงรอไว้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 อ่านออกเสียงให้เสร็จสิ้นทุกบท ขั้นตอนที่ 3 เปิดฟังเสียงของคุณทุกบท ขั้นตอนที่ 4 เมื่อฟังเสียงแล้ว ประเมินผลด้วยตัวคุณเอง ตามแบบประเมินผลท้ายบทค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดเข้าบทเรียนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ EP 1 เรามาเช็คทักษะการพูดอ่านออกเสียงชัดถ้อยชัดคำกันค่ะ วิธีการเช็คการออกเสียงพยัญชนะก่อนนะคะ เสียงพยัญชนะสำคัญยังไง เพราะเป็นแกนเสียงหลักในคำภาษาไทย ที่มีผลกับความชัดถ้อยชัดคำของเรานั่นเอง บทฝึกชุดที่ 1 ให้เราโฟกัสที่ปากตรงไหนบ้างคะ ริมฝีปากบนค่ะ ประกบริมฝีปากล่าง ลักษณะประกบต้องแนบเลยนะคะ ต้องแนบกันเลย วิธีฝึกนะคะ จะให้วอร์มเสียงก่อน เช่น เบ เบ นะคะ วอร์มเสียงก่อน2ครั้ง และอ่านคำ คำละ2ครั้ง พร้อมหรือยังคะ เริ่มแล้วนะคะ วอร์มเสียงบอใบไม้ เบ เบ อ่านคำนะคะ บาน บาน เบา เบา บัว บัว เบียด เบียด บวบ บวบ บีบ บีบ ทบทวนนะคะ เสียงเบเราชัดไหมนะคะ ต่อมาเสียงปอปลาวอร์มเสียงค่ะ เป เป อ่านคำนะคะ ปี ออกเปะชัดๆเลยนะคะ ปี ปู ปู เป่า เป่า ปน ปน เปิด เปิด ปาน ปาน ดีค่ะ ต่อมาเสียงมอม้าวอร์มเสียงกันค่ะ พร้อมยังคะ วอร์มเสียง ม ม มาออกอ่านออกเสียงคำนะคะ มา มา มาก มาก มืด มืด เมือง เมือง แมว แมว มด มด เอาใหม่นะคะ เรามาอ่านคำทั้งหมดเลยค่ะ บาน เบา บัว เบียด บวบ บีบ ปี ปู เป่า ปน เปิด ปาน มา มาก มืด เมือง แมว มด ดีมากค่ะ บทฝึกชุดที่ 2 จุดโฟกัสที่ปากที่เดิมเลยคือริมฝีปากบนกับล่างประกบกันแนบแน่นเลยนะคะ แต่ชุดนี้จะออกเสียงมีลมด้วยนะคะ คือผอพึ่ง พอพาน พร้อมแล้ววอร์มเสียงค่ะ เพ เพ มีลมไหมคะ เพ เริ่มอ่านแล้วนะคะคำแรก ผุ ผุ ผัก ผัก ผืน ผืน ผูก ผูก ผม ผม ต่อมาพอพาน ให้วอร์มเสียงแบบนี้นะคะ เพอะ เพอะ อ่านคำแรกค่ะ พบ พบ พัง พัง พอก พอก พืช พืช พิษ พิษ ดีมากค่ะ มาถึงบทฝึกชุดที่ 3 จุดโฟกัส คือ ฟันบนค่ะ แตะริมฝีปากล่าง ชุดนี้เป็นเสียงที่มีลมนะคะ คือเสียงฟอฟัน ฝอฝา นะคะ วอร์มเสียงยังไง ฟอฟันให้วอร์มเสียงแบบนี้นะคะ เฟอะ เฟอะ อ่านคำค่ะ ฟู ฟู มีลมไหมเอ่ย ฟอง ฟอง ฟืน ฟืน ฟัก ฟัก ฟอก ฟอก ฟีบ ฟีบ นะคะ ต่อมาฝอฝาวอร์มเสียงแบบนี้นะคะ เฟ เฟ แรงๆเลยนะคะ เอาใหม่ไหม เฟ เฟ มาอ่านคำกันนะคะ ฝา ฝา ฝน ฝน ฝืน ฝืน ฝอย ฝอย ฝัน ฝัน ฝืด ฝืด นะคะ สังเกตว่าถ้าเรา ออกเสียงแรงๆนะคะ ฟอฟันกับฝอฝาในคำจะชัดนะคะ บทฝึกชุดที่ 4 จุดโฟกัสที่ปากตรงไหนคะ ให้เรายกลิ้นส่วนหน้าเข้ามาใกล้กับเพดานบนส่วนหน้านะคะ ชุด อักษรนี้เป็นเสียงมีลมนะคะ เช่นคำที่เราอ่านพบกันบ่อยๆ จะเป็นคำที่สะกดด้วยสอเสือนะคะ สอศาลา สอฤษีก็มีบ้างนะคะ และซอโซ่ วิธีวอร์มเสียงชุดนี้เราให้วอร์มเป็นเสียงเดียวเลยนะคะ คือ เส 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 พร้อมแล้วอ่านคำนะคะ ศึก ศึก สี สี สาบ สาบ สวย สวย สุข สุข สืบ สืบ สุข สุข ซน ซน ซึม ซึม ซัก ซัก ย้ำนะคะ เสียงเสสอเสือสอสาลาสอฤษีซอโซ่ ใช้ลิ้นส่วนหน้า ถ้าไปใช้ลิ้นส่วนกลาง เสียงจะไม่ชัด เสียงจะเป็นแบบนี้นะคะเชเชนี่คือใช้ลิ้นส่วนกลาง ไม่ได้ออกมาส่วนหน้านะคะ แต่ถ้าใช้โคนลิ้นไม่ทราบจะออกไงเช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 เสียงก็จะขุ่นๆอยู่ข้างในนะคะ บทฝึกชุดที่ 5 จุดโฟกัส ยกลิ้นส่วนกลางให้มาใกล้กับเพดานบนส่วนกลางค่ะนะคะและเป็นเสียงมีลมอีกแล้วนะคะ ชุดนี้มีตัวอะไรบ้าง จอจานชอชิง ชอช้างนะถ้าพร้อมแล้วเรามาวอร์มเสียงกันเลยนะคะ วอร์มเสียง เจ เจ เสียงคมๆเลยนะคะ อีกรอบนะคะ เจ เจ อ่านคำค่ะ จีน จีน จาม จาม จูง จูง จืด จืด โจด โจด ตัวที่สองค่ะชอชิง วอร์มเสียงนะคะ เช เช อ่านคำนะคะ ฉุน ฉุน เฉา เฉา ฉัน ฉัน ฉาบ ฉาบ โฉม โฉม ตัวสุดท้ายชอช้างนะคะออกเสียงคล้ายๆชอชิงนะคะ เช เช หรือออกเช เชนะคะไม่แตกต่างแค่เราเน้นชให้ชัดนะคะอ่านคำชัย ชัย ชุบ ชุบ ชัด ชัด ชอบ ชอบ ชี ชี มาถึงบทฝึกชุดที่ 6 จุดโฟกัสที่ปากคือ ใช้ลิ้นส่วนหน้านะคะลิ้นส่วนหน้า แตะกับเพดานบนส่วนหน้าต้องแตะนะคะและก็เป็นเสียงมีลมด้วยนะพยัญชนะชุดนี้คือทอทหารทอธงนะคะวอร์มเสียงเหมือนกันเลยนะพร้อมนะคะ เธอ เธอ นะออกให้ชัดๆเลยค่ะเธอ เธอ อ่านคำนะคะ ทำ ทำ ธง ธง ทาย ทาย ทัก ทัก ทาส ทาส เทียน เทียน ต่อมาถอถุงวอร์มเสียงแบบนี้นะคะเธอ เธอ อ่านคำนะคะ เถา เถา ผลักออกมานะคะ แถว แถว ถือ ถือ เถียง เถียง ถัง ถัง ถูก ถูก บทฝึกชุดที่ 7 โฟกัสตรงไหนคะ ลิ้นส่วนหน้า แตะกับเพดานบนส่วนหน้า แต่ต่างกับบทฝึกชุด 6 คือ อักษรชุดนี้ไม่มีลมนะคะ ไม่ต้องผลักลมออกมานะคะ แค่เอาลิ้นแตะกับเพดานแล้วปล่อยเสียงยังไงนะ มาวอร์มเสียงกัน มีดอเด็ก ตอเต่า นอหนู ดอเด็กนะคะ เริ่มวอร์มเสียง เด แตะนะคะ แตะเพดานนะคะ เด อ่านคำค่ะ ดุ ดุ ดม ดม เดา เดา เด็ก เด็ก ดิบ ดิบ ดิน ดิน ต่อมาต่อเต่านะคะ วอร์มเสียง เต เต อ่านคำค่ะ ติด ติด ตำ ตำ ตวง ตวง ตก ตก ตับ ตับ ตา ตา ต่อมานอหนูนะคะ วอร์มเสียง เน เน อ่านคำค่ะ นาค นาค นับ นับ นึก นึก นอน นอน นาน นาน เนียน เนียน บทฝึกชุดที่ 8 จุดโฟกัสเข้ามาด้านในแล้วนะคะ คือโคนลิ้นค่ะ แตะกับเพดานบนส่วนหลังนะคะ แนวนี้เลย แนวข้างในเลยนะคะ มีตัวอะไรบ้าง กอไก่ค่ะ กอไก่วอร์มเสียงอย่างนี้นะคะ เก เก โคนลิ้นแตะไหมคะ เอาใหม่นะ เก เก เอาละอ่านคำนะคะ กิน กิน เกา เกา เกิน เกิน เก็บ เก็บ แกง แกง ต่อมาเสียงขอไข่ คอควายนะคะ ออกเสียงตำแหน่งเดียวกันเนาะ ให้วอร์มเสียงแบบเดียวเลยนะคะอ่ะ เค เค ออกขอโทษค่ะ เคนะ คอควายออกเสียง เค เค นะคะ เอาใหม่นะ เค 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 นะคะ เราจะได้คุมเสียงสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ต่อมามาอ่านคำกันค่ะ ขาว ขาว เขียน เขียน ขีด ขีด เขต เขต ขำ ขำ นะคะเสียงขอเป็นเสียงสูงนะคะ ต่อมาเสียงคอควายค่ะ ข่าว ข่าว คึก คึก คม คม ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ ในบทฝึกชุดที่ 8 คืององูนะคะ ออกเสียงตำแหน่งเดียวกับกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ คือโคนลิ้นแตะกับเพดานบนส่วนหลังเช่นกันค่ะ เสียงงองูไม่มีลมนะคะ วอร์มเสียง เงเสียงขึ้นจมูกใช่ไหมคะ เง เง อ่านข้ามค่ะ งอก งอก งู งู งาน งาน เงา เงา งด งด ให้คุณฟังเสียงและประเมินผลด้วยตัวเองค่ะ จำนวน 20 ข้อ